ครับ แดนนรกขุมแรกที่พระมาลัยได้ไปพบนั้น ก็เป็นแดนนรกที่มีภูเขายนต์อยู่สองลูก ภูเขาสองลูกนี้มีเครื่องกลไกอยู่ภายใน เคลื่อนที่กระทบกันอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่ได้กระทบกันอย่างเปล่าๆในระหว่างกลางของภูเขานั้น ก็ยังมีสัตว์นรกมากมายมหาศาล ที่คอยถูกภูเขายนต์นี้บดขยี้ให้แหลกรานไป คล้ายๆกับดังหีบอ้อย ที่บีบอ้อยและมีน้ำอ้อยนั้นไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย สัตว์นรกตัวแล้วตัวเล่าที่ผู้คุมจับโยนลงไปในระหว่างกลางของภูเขา เศษเนื้อเศษเลือดและอะไรต่างๆมากมายดูคล้ายกับเนื้อที่ปั่นอยู่ในเครื่องปั่นเนื้อนั้น ที่นี่เรียกว่า ยันตระปราสาทนรกพระคุณเจ้า เป็นนรกที่ดูแล้วน่าสมเพชเวทนาเป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นเพียงนรกขุมย่อยๆเท่านั้นนะพระคุณเจ้าเอ๋ย ขอท่านจงชมดูเถิด นี่เป็นขุมนรกเล็กๆเท่านั้นหรอกหรือ ทำไมดูน่ากลัวอะไรจะขนาดนี้ กรรมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นหรอกหรือ และเป็นกรรมประเภทไหนล่ะ อ๋อ สัตว์ ที่ตกอยู่ในนรกขุมนี้ด้วยเครื่องทรมานต่างๆดังที่ได้เห็นก็เพราะว่าเขานั้นได้เคยจับสัตว์ใส่เครื่องบดทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ คนบางคนเห็นสัตว์อื่นเป็นของเล่นไป ทำการซ้อมทรมานสัตว์ต่างๆจนกว่ามันจะถึงแก่ความตาย ก็ยังมีอยู่เหมือนกันที่คนบางคนทรมานคนด้วยกันเองเขาก็ตกนรกขุมนี้นานมากกว่าใครเพื่อนนั่นแหละ และบางพวกก็ได้เคยทุบตีภรรยาสามีของตนเองหรือไม่ก็ทะเลาะกับคนอื่นแล้วประทุษร้ายด้วยกายต่างๆนานา นับว่าเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่างน่าอดสูนัก ขอพระคุณเจ้าโปรดนำเรื่องราวนี้ไปแจ้งกล่าวแก่ในเมืองมนุษย์ด้วยเถิด รู้สึกว่า น่าสลดอดสูนัก น่าสงสารจริงๆ พวกเขาไม่น่าหลงทำกรรมด้วยประการฉนี้เลย อาตมารู้สึกว่า สัตว์เหล่านี้เป็นผู้ที่น่าสงสารมาก โยมพอจะช่วยอะไรบ้างได้ไหมเล่า พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้เคยบอกพระคุณเจ้าแล้วไม่ใช่ดอกหรือ ว่าข้าพเจ้าไม่อาจจะช่วยอะไรเขาได้มากไปกว่าที่ข้าพเจ้าได้กล่าวเอาไว้แล้วเลย ทั้งนี้ก็เพราะว่ากรรมของเขานั่นแหละ ข้าพเจ้าก็จนใจจริงๆ บุคคลใดทำกรรมใดไว้ บุคคลนั้นย่อมได้รับผลของกรรมนั้น แล้วการตกนรกในขุมนี้นานสักแค่ไหนล่ะ ท่านพอจะบอกกล่าวได้ไหม อ๋อ จะนานมากน้อยแค่ไหน ก็สุดแท้แต่กรรมของเขาอีกนั่นแหละ ข้าพเจ้าไม่สามารถจะไปกำหนด ว่าใครจะตกนรกขุมนี้นานสักเท่าใด กรรมที่บุคคลทำไว้เองนั่นแหละจะเป็นผู้กำหนดเอง แล้วท่านพญายมราชก็ได้เชิญพระมาลัย ไปดูนรกขุมอื่นๆอีกต่อไป เมื่อเดินทางมาสักครู่หนึ่ง ก็มาถึงประตูบานใหญ่ซึ่งปิดสนิทอยู่ ตรงกลางกำแพงเหล็กมือมาที่ล้อมรอบบริเวณภายใน ประตูนั้นปิดอย่างมิดชิดและมั่นคงแข็งแรงทั้งสี่ด้าน ท้าวพญายมราชก็ได้ยกกำปั้นอันใหญ่ของท่าน เคาะประตูสองข้างนั้น และแล้วประตูก็เผยออกมา ทันทีที่ยมบาลก้าวนำเข้าไป ปีศาจร่างผอมกล่องกล่องผิวดำสนิทราวกับถ่านซึ่งอยู่เฝ้าภายในประตูก็ผุดลุกขึ้นแสดงความเคารพต่อท้าวพญายมราชอย่างรวดเร็ว ท้าวพญายมราชได้พาพระมาลัยเดินเข้าไปข้างใน ครู่หนึ่งก็มาพบสระน้ำใสเย็น ขณะนั้น นายนิรยาบาล ก็ได้จับสัตว์นรกโยนลงกลางสระน้ำอย่างไม่ปราณีปราศัย สัตว์นรกนั้นก็ได้แต่ร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือ ครั้นแล้วร่างของมันเมื่อจมลงไปในน้ำก็เงียบหายไป สักครู่หนึ่งร่างของมันก็ลอยขึ้นอืดอยู่บนผิวน้ำอย่างไร้ชีวิตจิตใจ มิใช่เพียงเท่านั้นก็ยังมีสัตว์นรกอีกมากมายถูกจับโยนลงในสระน้ำแล้วก็ดับดิ้นสิ้นใจพาร่างขึ้นมาเหนือน้ำเช่นเดียวกันมากมายมหาศาล ที่นี้เรียกว่าสีตะโลสิตะนรกพระคุณเจ้า มันหมายถึงนรกที่มีน้ำเย็นเย็นจะเยือกที่สุดหาที่ใดเปรียบได้เลย สัตว์นรกที่ถูกจับโยนลงในน้ำเย็นนี้ก็จะเย็นจนตาย แล้วอกุศลกรรมที่เขาได้เคยทำมานั้น ก็จะทำให้เขากลับฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วคลานขึ้นมาข้างบนแล้วก็ถูกจับโยนลงในน้ำเย็นนี้อีก พระคุณเจ้า สัตว์ทั้งหลาย ก็เป็นอย่างนี้แหละ พวกเขาทำกรรมอะไรมาดอกหรือ ถึงได้มารับผลกรรมในที่นี้เล่า ดูแล้วน่ากลัวจริงๆ ดูสิ เย็นจนซีดหมดแล้วแล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ ถูกนายนิรยาบาลจับโยนลงไปน้ำเย็นอีกโอ้ ช่างน่าทรมานจริงๆ สัตว์พวกนี้เมื่อชาติก่อนชอบผลักคนหรือสัตว์ให้ตกน้ำตาย บางคนก็จับสัตว์ถ่วงน้ำจับคนถ่วงน้ำก็มี เห็นเป็นเรื่องสนุกสนานหรือว่าไม่ได้สนใจว่าคนอื่นนั้นจมน้ำตายแล้วจะเป็นอย่างไร ท้าวพญายมราชก็ได้พาพระเถระมายังขุมนรกอีกขุมหนึ่ง เห็นเป็นประตูเหล็กใหญ่มหึมาเฉกเช่นเดียวกับขุมนรกสักครู่นี้ ประตูก็ปิดสนิทอยู่ตรงกลาง รายล้อมเป็นกำแพงไว้สี่ด้าน เมื่อประตูเปิดอ้าออก เจ้าแห่งนรกก็พาพระเถระเดินผ่านประตูเหล็กเข้าไปข้างใน เห็นสนามหญ้าเขียวขจีมีลานกว้างใหญ่และก็มีสระน้ำ